ไปไหนกันเนี่ย
เข้าค่ายไปเข้าค่าย
ไปไหนครับ
เข้าค่ายค่ะ
โอ้ อันเนี้ยลากสัมภาระไป เข้าค่ายสามวันสองคืน อันนี้เป็นบัสสุดท้ายแล้วนะครับบัสสุดท้าย วันนี้เราไปกันทั้งหมดห้าบัสนะครับ มีใครจะเปลี่ยนใจไหม มีใครจะเปลี่ยนใจไม่ไป ไม่มีใครยอมเปลี่ยนใจนะครับ โห ไปไหนกันครับ ไปไหนกัน อันนี้บัสสุดท้ายแล้วครับ
ไม่ต้องให้ไป สภาพนั้นไม่ต้องให้ไป ไม่มีเสียงไม่ต้องไป
ตอนนี้เด็กๆก็จะมารวมกันตรงที่รถบัสนะครับ เพื่อที่จะ มานั่งนะครับ สาธิตการใช้รถโดยสาร เดินทางไกลนะครับ จะต้องแนะนำเรื่องของประตูฉุกเฉิน ประตูหนีไฟนะครับ หากเกิดเหตุฉุกเฉิน จะต้องแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเข้าค่ายกันนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอารูปที่ถ่ายเมื่อกี้นี้คู่กับรูปนี้นะ เบื้องหน้าและเบื้องหลัง
<laughs> เบื้องหน้าและเบื้องหลัง จัดใส่อัลบั้มไว้ <laughs>
หน้าตาดูเหมือนคนพร้อมอยู่ลุยนะ
เหมือนพร้อมจะอยู่เจ็ดวันครับ
เดี๋ยวใครถูกใจอยู่มาเลยหนึ่งสัปดาห์
พร้อมจะอยู่กันเจ็ดวัน
โอ้แล้วมือถือไปนี้ที่ชาร์จแบตจะพอไหมเนี่ย
นะครับ ก็จะมีรถตำรวจนำ มีรถตำรวจนำขบวน แล้วก็มีครูคนนี้นะครับ คอยเฝ้ารถตำรวจนะครับ เพราะว่าจะต้องเป็นรถบัสคันที่หนึ่งที่จะต้องคอยดูว่า รถตำรวจเลี้ยวไหน จะต้องเลี้ยวตาม นะครับ อันนี้คือคุณตำรวจ นะครับ ไปกันทั้งหมดห้าบัสนะครับ
ไม่ให้ อยู่ตรงไหนนะคะ ขอตัวแทนบัสละสามคนก่อน เสร็จแล้วพอขึ้นไปข้างบนเนี่ย จะมีอธิบายวิธีการอีกรอบหนึ่งของทุกคนนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ขอตัวแทน ตัวแทนเพื่อเพื่อลงว่า เอออะไรอ่ะ ประตูนิรภัยมันดึงออกได้ไหม
บัสละหนึ่งคน
นี่ครับที่เปิดฉุกเฉิน คนนะ คนเลยคนนะ นี่ถังดับเพลิง อ่าถังดับเพลิงอยู่นี่
ถังดับเพลิงอยู่ตรงบันไดขึ้น
อันนี้ กระจกกระจกนิรภัย มีได้ตั้งแต่ข้างหน้าแล้ว นี่นี่เนี่ยเขาจะจะมีสติ๊กเกอร์บอกว่า อ่ากระจกนิรภัยที่ว่าจะสามารถที่ว่าพอมันโดนปุ๊บมันจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดไงแต่ถ้าเกิดกระจกบานอื่นจะทุบไม่ค่อยแตก
จะแข็งแรงกว่า
เดี๋ยว แล้วนี่ค้อนค้อนทุบกระจก นี่
อ่าค้อนทุบกระจกสีแดง
แล้วก็ข้างหลังมีทางออกฉุกเฉิน
ข้างหลังมีทางออกฉุกเฉิน
นี่หนู
ด้านขวามือนะครับ
งัดงัด อีกอีกล็อกหนึ่งอ่าเปิดออกไปนั่นแหละ เป็นทางออกฉุกเฉิน ดึงแรงดึงแรงอ่าแล้วก็ล็อกไว้ อ่าเนี่ยนี่ก็กดล็อก
ข้างล่างข้างล่างด้วยใช่ไหมครับ
ครับนี่ถังดับเพลิงอยู่ตรงนี้หนึ่งจุด
อ่าจะมีถังดับเพลิงอยู่ตรงบันได
ครับแล้วก็อันนี้ประตูฉุกเฉินครับ
อีกหนึ่ง ประตูฉุกเฉิน
นี่
อันนี้
ครับ เนี่ย ประตูฉุกเฉินเปิด
อ่าเปิดได้ข้างล่างโอเค
บอกนะข้างล่างนะครับครู เวียนหัวนะข้างบน
นี่ค้อนทุบกระจกอยู่
แล้วก็ตรงนี้เป็นทางออกฉุกเฉิน กระจก แล้วก็ค้อน
แล้วก็มีกระจกนิรภัยนะครับ
อ่า ค้อนมีสองกระจกนิรภัยมีสองข้างโอเค ตรงนี้ โอเคไป
ออกกันนี้แล้ว